จากใจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยากช่วยทุกคน แต่ต้องช่วยให้ถูกกฎหมาย วิกฤตการณ์นิติธรรมปะทะมนุษยธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงภาระที่หนักอึ้งที่สุดบนบ่าของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาล นั่นคือความขัดแย้งระหว่างมนุษยธรรม คือความต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว กับหลักนิติธรรม คือข้อจำกัดทางกฎหมาย และระเบียบที่เคร่งครัด คำกล่าวที่ว่าอยากช่วยทุกคน แต่ต้องช่วยให้ถูกกฎหมาย คือหัวใจของการบริหารท้องถิ่นที่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจทุกวัน เพราะการช่วยโดยไม่ถูกกฎหมายเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่ความเสียหายต่อชีวิตผู้ป่วย การสิ้นเปลืองเงินหลวง และการทำลายอาชีพราชการของท่านเอง จากนี้เราจะสำรวจมิติเหล่านี้ผ่าน 3 เสาหลัก เสาหลักการเงิน การจัดซื้อจัดจ้างที่ต้องเคร่งครัดเรื่องราคากลางและ TOR เสาหลักการบริการ การใช้รถอปทรับส่งผู้ป่วย และการจัดหาน้ำไฟอย่างถูกระเบียบ เสาหลักการป้องกัน กลยุทธ์เกราะป้องกันเอกสารสำหรับข้าราชการที่ถูกสั่งให้ทำผิด ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นที่ด่านแรกของการใช้จ่ายเงินหลวง ซึ่งเป็นจุดที่เกิดการทุจริตมากที่สุดครับ 1. เสาหลักการเงิน TOR ราคากลาง และความซื่อสัตย์ในการใช้จ่าย การทุจริตส่วนใหญ่มักมีจุดเริ่มต้นที่การกำหนดคุณสมบัติ และราคาที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง TOR หัวใจของการแข่งขัน ที่ห้ามเลือกที่รักมักที่ชัง ความท้าทาย เจ้าหน้าที่อาจถูกผู้บริหารสั่งให้เขียน TOR หรือขอบเขตงาน โดยเจตนาเอื้อประโยชน์ให้ผู้ประกอบการที่รู้จัก เพื่อให้ได้สินค้าที่ถูกใจ หรืออยากให้เงินหมุนเวียนในท้องถิ่น หลักนิติธรรม ห้ามกำหนดคุณลักษณะที่เป็นการกีดกันผู้ประกอบการรายอื่น ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ท่านต้องใช้คำว่า หรือเทียบเท่า เสมอ หากจำเป็นต้องระบุยี่ห้อรุ่น ทางรอดที่ถูกกฎหมาย หากต้องการคุณสมบัติเฉพาะจริง ๆ ท่านต้องสามารถชี้แจงเหตุผลทางเทคนิคที่สมเหตุสมผลว่าทำไมสินค้าหรือบริการนั้นจึงจำเป็นต่ออปท เช่น ต้องใช้มาตรฐาน ISO เฉพาะด้าน 2. ราคากลาง อาวุธในการปราบโกง ความท้าทาย การถูกสั่งให้กำหนดราคากลางที่สูงเกินจริง หรือที่เรียกว่าการปั่นราคา เพื่อให้ผู้ประกอบการมีส่วนต่างในการทุจริต หลักนิติธรรม เจ้าหน้าที่ต้องกำหนดราคากลางโดยยึดหลักเกณฑ์ 5 ลำดับ โดยเฉพาะราคาจากฐานข้อมูลกรมบัญชีกลาง หรือการสืบราคาจากท้องตลาดไม่น้อยกว่า 3 ราย ทางรอดที่ถูกกฎหมาย หากราคาที่ท่านสืบมาขัดแย้งกับราคาที่ผู้บริหารสั่งการ ห้ามลงนามในเอกสารอนุมัติราคา และต้องทำบันทึกทักท้วงทันที เพื่อยืนยันว่าราคาที่แท้จริงตามหลักฐานของท่านนั้นต่ำกว่า 2. เสาหลักการบริการ ความช่วยเหลือที่ต้องมีหลักฐานชัดเจน ความตั้งใจที่ดีไม่สามารถแทนที่ความถูกต้องตามระเบียบได้ โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยของประชาชน รถอปท.กับภารกิจชีวิต แยกรถพยาบาลกับรถตู้ให้ชัด ความท้าทาย เมื่อประชาชนร้องขอให้ใช้รถตู้หรือรถกระบะของอปท.ไปส่งผู้ป่วยที่มีนัดแพทย์ เจ้าหน้าที่รู้สึกสงสารและอยากช่วยทันที หลักนิติธรรมต้องแยกประเภท รถและผู้ป่วยให้ชัดเจน ตามระเบียบการใช้รถ พ.ศ. 2548 และระเบียบค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน รถฉุกเฉินหรือติดเตียง ต้องใช้รถฉุกเฉิน หรือรถพยาบาลและประสาน 1669 เท่านั้น ผู้ป่วยไม่ฉุกเฉิน ใช้รถส่วนกลางได้ โดยต้องมีการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษร และห้ามใช้รถประจำตำแหน่งโดยเด็ดขาด ทางรอดที่ถูกกฎหมายทำระบบให้ถูกต้องกำหนดให้ผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อให้อปท.มีหลักฐานการขออนุญาตใช้รถทุกครั้ง หากรถไม่ว่าง ให้พิจารณาช่วยเหลือเป็นเงินค่าพาหนะตามระเบียบแทน 2. โครงสร้างพื้นฐาน การจุดไฟให้น้ำอย่างยั่งยืน ความท้าทาย ชาวบ้านขอให้อปท.จ่ายค่าขยายเขตไฟฟ้าส่วนที่เกิน 140 เมตร หรือขยายท่อประปาเข้าบ้านที่สร้างใหม่ทั้งหมด หลักนิติธรรม อปท.ไม่สามารถนำเงินไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของบุคคลได้ การประปาการไฟฟ้ามีระเบียบแบ่งภาระชัดเจน ทางรอดที่ถูกกฎหมาย อปท.ต้องเปลี่ยนภาระส่วนตัวให้เป็นภารกิจสาธารณะ โดยจัดทำเป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น โครงการขยายเขตไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกล และอนุมัติงบประมาณเพื่อออกค่าใช้จ่ายแทนประชาชน ในส่วนที่ต้องร่วมรับผิดชอบ ตามอำนาจหน้าที่ด้านการจัดทำโครงสร้างพื้นฐาน 3. เสาหลักการป้องกัน กลยุทธ์เกราะป้องกันเอกสาร เมื่อท่านต้องเผชิญกับคำสั่งทุจริตจากนายก ท่านต้องรอดให้ได้ โดยมีหลักคือการแยกตัวออกจากเจตนาทุจริตของผู้สั่งการ การใช้บันทึกทักท้วงเป็นอาวุธ หลักการ การปฏิเสธโดยวาจาไร้ค่า เพราะไม่มีหลักฐาน หากมีการดำเนินคดีจะไม่มีใครเชื่อท่าน ขั้นตอนปฏิบัติการ เมื่อได้รับคำสั่งผิดกฎหมาย ให้ทำบันทึกข้อความราชการภายในอย่างเป็นทางการ ระบุว่าคำสั่งนี้ขัดต่อระเบียบหรือกฎหมายใดอย่างชัดเจน และการปฏิบัติตามจะทำให้รัฐเสียหาย เก็บสำเนาบันทึกทักท้วงที่มีเลขรับเข้าออกไว้ส่วนตัวอย่างปลอดภัย ผลลัพธ์ เอกสารนี้คือหลักฐานชิ้นเดียวที่ใช้หักล้างความรับผิดทางอาญา พิสูจน์ว่าไม่มีเจตนาทุจริต และหักล้างความรับผิดทางละเมิด ไม่ต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหาย การรวบรวมหลักฐานและส่งสัญญาณเตือน รวบรวมอย่างชาญฉลาด เก็บสำเนาเอกสารที่แสดงความผิดปกติ และถ่ายภาพหรือวิดีโอโครงการที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยบันทึกพิกัด GPS และวันเวลา การเก็บรักษา ห้ามเก็บหลักฐานในระบบของอปท ให้ใช้ระบบคลาวด์ส่วนตัว หรืออุปกรณ์ภายนอกที่ปลอดภัย ทางออกสุดท้ายที่ปลอดภัยคือ หากการทุจริตยังดำเนินอยู่ ให้ส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังปปช.ประจำจังหวัด หรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน โดยใช้ช่องทางร้องเรียนแบบนิรนาม เพื่อขอความคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวของท่าน คำว่าอยากช่วยทุกคน แต่ต้องช่วยให้ถูกกฎหมาย คือคำปฏิญาณที่ต้องยึดมั่น เพราะการช่วยเหลือที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จะนำมาซึ่งความเสียหายในระยะยาว และทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กร กฎหมายไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นเครื่องมือ จงใช้ความรู้ทางกฎหมาย ในการเปลี่ยนความอยากช่วยเหลือ มนุษยธรรม ให้เป็นโครงการช่วยเหลือที่เป็นระบบ นิติธรรม ปกป้องตนเอง จงสร้างและรักษาบันทึกทักท้วงของท่านให้ดีที่สุด เพื่อให้การทำงานในท้องถิ่นของท่าน มีความซื่อสัตย์ปลอดภัย และนำมาซึ่งการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ